สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับเจอกันกลางสัปดาห์วันนี้วันอังคารที่ 14 มกราคม 2568 นะครับค่ำคืนวันอังคารมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้คอบอลได้ติดตามได้ลุ้นได้เชียร์ได้ชมกัน 4 คู่แต่เกมบิ๊กแมตช์อยู่ที่ซิตี้กราวด์นะครับเป็น 2 ทีมที่อยู่ในโซนบนเจอกันนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลคู่นี้คิกออฟตี 3ตรงนะครับก่อนอื่นเลยฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับ @eak99 นะครับขึ้นตามหน้าจอเลยใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแชร์เข้ามาแลกเปลี่ยนสอบถามทัศนะเพิ่มเติม @eak99 ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับมาเช็คความพร้อมของทั้งคู่เป็น2ทีมที่อยู่ในโซนบนนะครับลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูง46แต้มส่วนเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์มีอยู่40แต้มอันดับ3แต้มเท่ากับอาร์เซนอลแต่ว่าลูกได้เสียเป็นรองนะครับวันนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับถ้าชนะจะบีบเหลือ3ส่วนลิเวอร์พูลถ้าชนะก็จะหนีฟอเรสต์เป็น9โดยตรงเลยนะครับผลงานในช่วงที่ผ่านมา นูโน่ เอสปริโตซานโตกุนซือของนอตติงแฮมฟอเรสต์เพิ่งได้กุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่รู้ว่า บ้องอาถรรพ์บ้องหันษาจะทำงานหรือเปล่านะครับส่วนลิเวอร์พูลเองนะครับในช่วงที่ผ่านมากลางสัปดาห์เล่นฟุตบอล FA คัพมาด้วยกันทั้งคู่ฟอเรสต์เนี่ยชนะ7เกมติดต่อกันทุกรายการฟอร์มดีมากๆนัดล่าสุดชนะลูตัน 2-0 ใน FA ครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับกลางสัปดาห์พักตัวหลักเพียบเลยใช้ผู้เล่นดาวรุ่งใช้ตัวสำรองลงเล่นก็ชนะแอคลิงตันสแตนลีย์ในศึกฟุตบอล FA คัพไป 4-0 แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ชนะมา2เกมนะครับคือเสมอแมนยู 2-2 แล้วก็บุกไปแพ้สเปอร์ 0-1 ในคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศเกมแรกลิเวอร์พูลที่นำเป็นจ่าฝูงเนี่ยแพ้นัดเดียวนะครับในฤดูกาลนี้ก็คือแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่แหละเกมแรกที่เจอกันที่แอนฟิลด์เนี่ยฟอเรสต์บุกไปเฉือนชนะลิเวอร์พูล 1-0 เป็นนัดที่ 4 ของฤดูกาลเดี๋ยวดูวันนี้ครับอาร์เนอร์สล็อตก็ต้องการที่จะเน้นๆเก็บแต้มแน่ผมมองในเรื่องของแต้มก่อนนะครับคือถ้าลิเวอร์พูลบุกมาแล้วชนะจะหนีเป็น 9 เสมอความห่างก็ยัง 6 แต่ถ้าแพ้น่าจะ โดนบีบเหลือ 3 แล้วมองในเรื่องของฟอเรสต์วันนี้ผมเชื่อว่านูโน่เต็มที่แน่เพราะว่านักเตะนะ full team ฟอเรสต์ถ้าชนะจะบีบลิเวอร์พูลเหลือ 3 แต้มทีเนี้ยฟอเรสต์เองก็จะขึ้นมาเป็นทีมที่แบบลุ้นแชมป์เต็มตัวแน่นะครับมาเรื่องของนักเตะกันบ้างน่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดนะครับฟอเรสต์เนี่ยมีซองกาเล่เจ็บตัวเดียวนอกนั้นพร้อมลงส่วนลิเวอร์พูลเองก็มีโจโกเมสนะครับ11ตัวจริงคร่าวๆของทั้งคู่ฟอเรสต์เกมรุกโอ้โหต้องบอกว่าร้อนแรงมากคริสวูดเอลังกามาแกนกิฟไว้แล้วก็รวมไปถึงฮัสซันโอดอยได้ลงแน่ครับมิดฟิลด์เอเลียตแอนเดอร์สันมีทางด้านโดมิงเกสแล้วก็ไรอันเจสอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเลือกเกมรับนะครับมิดฟิลด์มีมูริโลแล้วก็มิลินโควิด แบ็กสองฝั่งโอลาไอนานิโควิลเลียมประตูเป็นแมตต์เซลทีมค่อนข้างลงตัวส่วนลิเวอร์พูลนะครับกลางสัปดาห์พักตัวหลักเพียบเลยโคนาเต้ฟันไดกาเฟนแบกแม็กลิสเตอร์ซาร่าดาวินกักโปน่าจะได้ออกซ้ายเป็นตัวจริงทั้งหมดโดยที่มีนักเตะอย่างโซบอสไลหายป่วยกลับมาแล้ววันนี้ก็จะได้ลงเล่นเป็นตัวหลักเช่นกันหน้าเป้าก็น่าจะเป็นดีอาร์ตริม เส้น 2 ฝั่งก็เป็นโมซาร่ากับกักโป ตัว playmaker เป็นโซบอสไลคู่กลางคู่เดิมครับแม็กกากับกาเฟนแบกเกมรับวันไดโคนาเต้แบ็คขวาอาโนแบ็คซ้ายล็อบโบประตูเป็นอาริซอนเบเกอร์นะครับเป็นฟุตบอลที่น่าจะสู้กันสนุกนะครับ Nottingham Forest ของนูโนเอสปริโตซันโตตอนนี้กำลังมั่นใจสุดๆ ต้องการชนะเพื่อที่จะขึ้นมาเข้าสู่โหมดลุ้นแชมป์แบบเต็มตัว ส่วนลิเวอร์พูลเองนะครับ อาร์เนอร์สล็อตก็คงจะได้รู้แล้วแหละฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันไม่มีเกมไหนง่าย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลวันนี้ก็คงจะไปแบบระมัดระวัง แล้วก็อาศัยความสดของนักเตะตัวหลักที่ได้พักทั้งโมซาลาห์ดิอาซกักโป พวกเนี้ยน่าจะค่อยๆเล่นตามสไตล์ของตัวเองนะครับ วันนี้ วัดกันที่ความคมของเกมรุก แล้วก็ความผิดพลาดของเกมรับ ผมเชื่อว่าใครที่จบคมกว่ากัน หรือใครที่พลาดน้อยกว่ากันผลการแข่งขันจะออกมาฝั่งนั้น ซึ่งผมชอบไปที่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับ การพ่ายแพ้ฟอเรสต์ในเกมแรกที่แอนฟิลด์อาร์เนอร์สล็อตก็คงจะแก้เกมมาอย่างดี วันนี้อาจจะเหนื่อยอาจจะออกเบียดอาจจะสู้กันสนุก แต่ว่าที่เด็ดที่ขาดผมเชื่อว่าสำรองอย่างดิโอโกโชต้าอย่างดาวิดนูเยสก็มีของอยู่วันนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะบุกไปเบียดเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในค่ำคืนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงไปที่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งตี 2:30เชลซีเปิดบ้านกับบอร์นมัธนะครับอ่ะคู่นี้ชอบเชลซีนะครับ น่าจะเอาชนะบอร์นมัธไปได้เชลซีก็อยู่ในโซนบนอยู่ในโซนของการลุ้นแชมป์เช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เล่นในบ้านไม่น่าพลาด 2 คู่วันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงครับ หงแดงลิเวอร์พูลกับทางด้านเชลซีนะครับ @eak99 พูดคุยเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ